นะครับเป็นรุ่นอื่นไม่ได้ นี่คือรถที่ประกอบไทยผลิตในไทย ที่สมรรถนะสูงที่สุดณตอนนี้ แน่นอนผมกำลังอยู่กับ Ford Everest นะครับตัวใหม่ล่าสุดนี่แหละนะครับ รถบุคคลเนี่ย1,399,000 บาทนะครับ1,399,000 บาท วิ่งไป 6,000 กิโลหายไปแล้ว 300,000 กว่าบาท ไทเทเนียมพัดคันนี้นะครับใครที่มองหาอยากจะได้ใน PPV ราคาดีราคาเด็ดสภาพนี่นอนดูอยู่บ้าน นะครับก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีใครที่ รอและอยากจะได้รถ PPV มือ 2 สมรรถนะสูงแน่นอนเป็นรุ่นอื่นไม่ได้นะครับเป็นรุ่นอื่นไม่ได้นี่คือรถที่ประกอบไทยผลิตในไทย ที่สมรรถนะสูงที่สุดณตอนนี้ แน่นอนผมกำลังอยู่กับ Ford Everest นะครับตัวใหม่ล่าสุดนี่แหละนะครับเป็นมือ 2 แล้วเป็นตัวท็อป ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ 2.0 ไทเทเนียมพัดขับเคลื่อน 2 ล้อตัวท็อปสุดๆ ไมล์ 6,800 กิโล 6,800 กิโล เรียกได้ว่าสีเดิมทั้งคันใหม่กิฟทุกจุด warranty ศูนย์ทุกอย่างอยู่ครบ แน่บอกเลยว่า รถที่ เป็นมือ 2 เร็วๆแบบนี้ผมมักได้มานะครับในรถกลุ่มที่ต้องบอกว่าชัดๆเลยนะครับเจ้าของเดิมก็คือชาวต่างชาติ ที่ทุกวันนี้ต้องบอกว่าบางท่านที่เขาแบบ ไม่ได้เช่ารถเขาก็ซื้อเงินสดเลยเพราะว่าตีซะว่ารุ่นนี้ประมาณ1,700,000ตีเป็นเงินบ้านเขาก็ประมาณ 40,000 กว่าเหรียญ นะครับ 40,000 กว่าเหรียญนะครับใช้เสร็จเที่ยวภารกิจท่องเที่ยวเสร็จหรือทำธุรกิจเสร็จก็ขายกลับคืนมานะครับผมก็ได้รถมือ 2 สภาพกิ๊บๆมาขายให้กับคุณผู้ชมกับ FC มงคลคาอยู่เรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับแบบนี้ตัวนี้คือ บล็อกเครื่องนะครับที่ใช้มาในตั้งแต่ตัวก่อน Next Gen แล้วก็คือบล็อกเครื่อง 2.0 Bi-Turbo 1,996 ซีซี 210 แรงม้าเกียร์ 10 speed นะก็ยังเป็นบล็อกนี้อยู่นะครับเทอร์โบคู่ สภาพไม่ต้องห่วงกิฟ เดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุด ไมล์ 6,800 กิโลอะ <laughs> warranty ศูนย์ทุกอย่างอยู่ครบก็ตีว่ารถใหม่1,700,000เศษตอนนี้นะครับผมขายมือ 2 พร้อมเลยนะเล่มพร้อมนะครับรถบุคคลเนี่ย1,399,000 บาทนะครับ1,399,000 บาทวิ่งไป 6,000 กิโลหายไปแล้ว 300,000 กว่าบาทนะหายไปแล้ว 300,000 กว่าบาทกับรถที่เป็นตัว full option นะครับสีพิเศษนะแจ่มๆนะเป็นโทนสีออกสีทองสีน้ำตาลเข้มนะครับนะ ก็เป็นตัว full สุดใส่ออปชั่นมาเหมือนกับตัว 4 wheel เลยก็คือAdaptive Cruise Control นะครับกล้องรอบคันนะครับกล้องรอบคัน Blind Spot มีให้นะครับนะอันนี้คือกระจังหน้าตัวเดิมๆยังไม่มีการไปตกแต่งอะไรเพิ่มก็จะเป็นแม็ก two tone นะครับก้านเฉียงแม็ก20 นิ้ว ก็คือใส่เหมือนตัวท็อปทุกอย่างเลย ใส่เหมือนตัว 4 wheel ทุกอย่างนะครับ 2.0 bi-turbo ตัวนี้ นะแล้วก็ ใส่เป็น panoramic นะครับ panoramic roof นี่หลังคาแก้วมาให้เหมือนกับ ตัวท็อปเช่นเดียวกัน 1,399,000 บาทได้ full option แบบนี้นี่ 6,811 กิโล แจมๆนะครับมากับ ระบบ full option ประหยัดไปทันที 300,000 กว่าบาท รถใหม่ยังไงอย่างนั้นนะครับ ได้มาเรื่อยๆนะสำหรับคนที่ต้องการขับ 2 หรือขับ 4 ใน Ford Everest Next Gen ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้มาดูกันหน่อยนะ ยังไม่ได้ไปลองขับนะคันนี้กลัวเลขไมล์ขึ้น <laughs> กลัวเลขไมล์ขึ้นเพราะว่ารถใหม่แบบนี้ไม่ลองนะครับ เลขไมล์ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ สภาพยิ่งกริบก็เป็นตัว full เหมือนที่ผมบอกเลยนะครับว่าจะเป็น multifunction เป็น Adaptive Cruise Control มีมาให้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 10 speed เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็จอ multi-touch กล้อง 360 12 นิ้ว จอแบบ อลังการขนาดใหญ่ใส่มาในRaptor แล้วก็ Raptor ตัวท็อป แล้วก็Ford Everest ตัว Next Gen ทั้งขับ 2 และก็ขับ 4 ที่เป็นตัวท็อป นะแจ่มๆแบบนี้ นะใครที่ชื่นชอบในรถที่เป็นรถ PPV สมรรถนะสูง ไม่มีคำว่ากัก ไม่มีคำว่ากัก เพราะถ้าเราแบบพูดไม่ได้เข้าข้างกัน นะครับ รถที่เป็นตัว full ที่สุด ใน PPV ว่าเราก็คือ Ford Everest นะครับ เราไม่ได้พูดถึงปัจจัยเรื่องของว่าใครขายดีขายไม่ดีนะครับ เราพูดถึงว่าสมรรถนะทั้งเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็ช่วงล่าง แล้วก็ออปชันที่ไม่มีกั๊กนะครับต้องบอกว่า ไม่เอ็นเอียงเอเวอเรสต์คือยืนหนึ่งนะครับเอเวอเรสต์คือยืนหนึ่งนะ นี่เราพูดกันตาม ข้อเท็จจริงที่เราได้สัมผัสแล้วก็ได้ลองขับนะครับ ได้ลองขับ 1,399,000 บาท กับรถไมล์แค่ 6,800 กิโล นะครับรถ 800 กิโลนะปี 2023 นะครับปี 2023 สวยๆแจ่มๆแบบนี้ใครที่ชอบอยากจะได้ นะครับไม่ต้องรอนานนะครับไม่ต้องรอนาน แล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ ตำแหน่งการวางเบาะแถว 3 ของ เอเวอเรสต์เนี่ยนะครับเวลาเรา พับเก็บพับอะไรเนี่ยนะครับเขาไม่กักแม้กระทั่งตัวเบาะนะครับ พับไฟฟ้า นะครับเบาะแถว 3 พับไฟฟ้า นะ ปกติผมรีวิวเนี่ยก็จะเจอในนู่นเลย รถนำเข้าอย่างพวกตระกูล Land Cruiser ไม่ว่าจะเป็น100 200นะครับ150อะไรพวกนี้ถึงจะได้เบาะ ที่เป็นเบาะพับไฟฟ้า นะครับ เนี่ย ไม่มีกักหน้าหลังสวยเดิมกิ๊บกิ๊บ ใครที่มองหาอยากจะได้เอเวอเรสต์นะทั้งขับ 2 และขับ 4 วันนี้ผมอยู่กับขับ 2 ตัวท็อปขับ 2 Titanium Plus นะครับหลังคาแก้ว panoramic นะ1,390,000ไม่จำกัดในเรื่องของการซื้อขายซื้อสดได้ซื้อผ่อนดีมีรถมา turn ก็ยินดีจบการขายให้นี่คือ เอเวอเรสต์ที่เข้ามาใหม่แบบสดๆเลยยังไม่ได้ไลฟ์อะไรทั้งนั้นเลยมารีวิวให้ชม body นะครับความสวยความ full option ของเจ้า Titanium Plus คันนี้นะครับใครที่มองหาอยากจะได้ใน PPV ราคาดีราคาเด็ดสภาพนี่นอนดูอยู่บ้าน นะครับก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ต้องจัดแล้ว นะครับต้องจัดแล้ว สภาพอย่างนี้ อยู่ไม่นานอย่างแน่นอนนะสนใจอยากจะได้ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์ทั้งออปชั่นดีสมรรถนะสูง สภาพไมล์ 6,800 กิโลประหยัดไปกว่า 300,000 บาทนะครับประหยัดไปกว่า 300,000 บาทกับรถที่ ไม่มีอะไรให้กังวลใจนะครับซื้อรถมือ2แบบไม่ต้องวัดดวงนะสภาพอย่างนี้ นะครับนอนดูอยู่บ้านก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อสั่งจองปรึกษาเรื่องการออกรถกับส.ศักดาได้ที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 เชื่อว่า Everest 2.0 Titanium Plus ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ไม่ 6,800 กิโลน่าจะอยู่ไม่นานกับราคาพิเศษเพียง 1,399,000 บาท สวัสดีครับ